กลับมาเป็นข่าวฮือฮาอีกครั้งหลังจากที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีวงเงินลงทุนกว่า หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้านบาทตามที่กระทรวงคมนาคมและรฟม.เสนอหลังจากโครงการนี้คาราคาซังมานาน ห่างหายไปร่วมสี่เดือนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อกลุ่มช.การช่างผู้รับสัมปทานส่งหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าบริษัทได้ร่วมทุนกับกลุ่มซิโนไทยจัดตั้งบริษัทร่วมทุนชื่อกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที โอ อาร์ เพื่อรับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกมูลค่า ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีระยะเวลาดำเนินการประมาณ หกสิบสี่ เดือน สิ่งที่สังคมกังขาคือเมื่อครั้งที่กลุ่มช.การช่างร่วมกับ บี อี เอ็ม ยื่นข้อเสนอโครงการนี้ได้ขอสนับสนุนการเงินจากรัฐ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท แบ่งเป็นค่าก่อสร้างงานโยธาประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ค่าสัมปทานที่ทางกลุ่มจะจ่ายให้แก่รัฐตลอด สามสิบ ปีมูลค่าราว สองหมื่น ล้านบาท ทำให้วงเงินที่ทางกลุ่มขอสนับสนุนจากรัฐมีมูลค่าสุทธิราว เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท แต่เมื่อทางกลุ่มทรัพย์งานก่อสร้างระบบงานโยธาจำนวน เก้าหมื่น ล้านบาทเศษนี้ออกไปให้บริษัทลูกร่วมทุนในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วส่วนต่างอีกกว่า สามหมื่น ล้านหายไปไหนหรือ ทำให้ผู้คนอดคิดถึงเรื่องที่เฮียชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่เคยออกมาดับเครื่องชนว่าโครงการนี้มีเดิมพันเงินสะพัดถึง สามหมื่น ล้านบาท เป็นน้ำลดตอผุดหรือไม่ น่าคิดกันจริงๆ